与你永不分离。
ติดที่นอนอะไรกัน ติดข้าต่างหาก
ไม่ผลไม้ก็มี
ช่วยเก็บให้
เลือกเอาเลือกเอา
นี่เมื่อคืนข้าไม่รู้สึกติดที่นอน หลับยาวจนฟ้าสางเลยเหรอ เจ้าลายพร้อย ท่านเจ้ามังกรน่าจะกลับบึงมังกรพรางตัวไปแล้วละมั้ง
สิ้นเดือนค่าชีพ
ฮะ ท่านยังอยู่อีกเหรอ
เมื่อคืนหลับสบายไหม
อืม หลับสบายมาก ท่านล่ะ
เดิมทีก็สบายอยู่หรอก ทว่าตอนหลังเจ้าหมูน้อยจอมทึ่มตัวหนึ่งปีนขึ้นมานอนบนตัวข้าจนทับข้าแทบหายใจไม่ทัน
บึงมังกรพรางตัวของท่านเลี้ยงหมูด้วยเหรอ เออ ฉะนั้นหมูปีนไปบนเตียงท่านได้ตามใจชอบเลยเหรอ
อืม
อ๋อ
ไปเถอะ
อืม เลี้ยงใกล้ชิดดีจัง
อยากได้ล่ะลูก
เป็นอะไร
ท่านมาได้ยังไง
ได้ยินว่าเจ้ามีอันตราย
อ๋อ ข้าก็แค่โดนเข็มตำนิ้วนะ ไม่เป็นไร
เหตุใดต้องอมนิ้วไว้ด้วย
เพราะว่า อมไว้ก็จะไม่เจ็บแล้ว
ที่แท้มนุษย์ก็เหมือนแมว แค่เลียก็รักษาบาดแผลได้
อ๋อ อืม
ดึกป่านนี้แล้วทำไมไม่นอน ยังเย็บเสื้อผ้าอีก
ข้าติดที่นอนนอนไม่หลับนะ
ติดที่นอนเหรอ
อืม ก็แค่ เออคุ้นชินกับเตียงตัวเอง คุ้นชินกับผ้าห่มกับหมอนของตัวเอง ถ้าเปลี่ยนก็จะนอนไม่หลับ เหมือนข้าในตอนนี้แหละ ทว่าเมื่อคืนข้าก็หลับสบายดีนะ ท่านไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
จวนเซี่ยโหว
พันปีพบมังกร
อืม อืม
ติดที่นอนอะไรกัน ติดข้าต่างหาก